กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกอที่มา เล่นเลนกันนะครับ การสอบ Diamond เนาะ โอเค ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากไต่เนาะ คือแบบ เฮ้ย คือว่ารอห้องนานอะเลยไม่ค่อยอยากไต่ เนาะ โอเค
Pick a character.
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ ว่า
Wait for the others to get ready.
ผมให้เล้งอีนำหนึ่งแต่ ก็เจอพวกแบบ Diamond 1 Diamond 2 Diamond 3เดี๋ยวก็เจอหลอด ไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ย เพราะว่าผู้เล่นแมวน้อยเนาะโอเค แล้วก็ผมก็เพิ่งอัปเดตอะไรเซิร์ฟเวอร์โทรศัพท์มานะ มันก็จะหลุดหน่อยเนาะ อันนี้ไม่ค่อยแปลกอะไรหรอก เพิ่งอัปเดตเซิร์ฟเวอร์มาใหม่ เนาะ โอเค โอเคครับ มันจะเป็นอย่างนี้สัก2-3 วันหรือเป็นเดือนนี่แหละ นี่ก็ไม่ค่อยทราบได้ นะครับโอเค <coughs> โอ้ย ถ้าใครอยากให้ผมอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยครับโอเค โอเค
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ทาร่าผมก็เอาจริงไหมผมไม่ค่อยได้เล่น นะจริง
A robot mouse is on site.
เดี๋ยวผมก็ยังงงเลยว่าผมการเลือกมาทำไม ตอนกรณีผมก็ยังงงเลยว่าเลือกมาทำไม เนี่ยทำไมไม่เอาผู้ป้องกันทอมมาเนี่ยผมยังงงอยู่เลย โหตีไม่โดนคืออะไร ยิบบล็อกคุณภาพ โอ้ หลบเก่งงั้นเราเนี่ย ไม่โดน อะไรทุกอย่างไม่โดนหมดเลย โอ้ไม่โดนโอเค โอเคไปแล้วก็ได้ ไม่สนใจ EP ตอนไหนก็ได้โอ เค ในช่วงหมู่สำรวจอะหนูอะตั้งใจจุบมากๆพูดตรงๆ จะตั้งใจจุบมากๆฉะนั้น อันนี้จะช่วยคุณได้ <laughs> ของเล่นสีแดง คือแบบ
A mouse is on site.
มาช่วยชีวิตคนได้เยอะมากเลยนะเพราะแมวอะ เก็บไว้เก็บไว้ โอเค ไม่รู้ฟังหนูก็เกิดที่ไหนนะ ลงไปได้ดิน ก่อน
The mice have picked up some cheese.
มาตรงนี้ก็สวยงามโอ้ตีวืดไปทีนึง ไป เลยต้ม
The mice have picked up some cheese.
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละของเล่นสีเลมอะไรตรงนี้แหละ ตีไม่โดนซ้ำมัน ฟังก็เปิดใส่เลยจบ จริงๆ แบบนี้แหละ เฉพาะซัฟฟี่ด้วยยิ่งบางโอ้โหก็แหลมเลย โอเค ข้างล่างใกล้บินแล้ว2 1ตุ้ม เรียบร้อยบินไป ตัวแรกสวยอยู่สวยสวย อันนี้เขาพลาดเองตรงที่ว่าเขาอยู่ข้างล่างเนาะ โอเค ปิง โอ้
They've pushed through a wedge of cheese.
โดน ไม่โดน โอ้ยเป็ดบังโอ้ยปิง โอ้ ขยับไม่ได้อ่ะ ค้างค้าง เรียบร้อย <coughs> โอเคหายแล้ว
The mice have picked up some cheese.
อันนี้คือแบบเพิ่งอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์มันใหม่มันเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ยเมื่อไหร่มันจะหายเนี่ย มันเป็นมาสัก 2-3 วันแล้ว มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย โอเคไม่เป็นไร อ้าวถ้าเป็นอย่างนี้ก็สวย สวัสดีครับ โอเคแล้วต้องกูข้างนอกเขาเป็นเก้าอี้ใกล้ที่สุด แล้วก็มีคนดักอยู่ด้วย โอ้ โอ้ ตึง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  โอเค ต้องไปห้องครัวเพื่อเอาน้ำยาก่อน เล่มเมียต้องใจเย็นครับแบบนี้ต้องใจเย็น โอ้โอ้ยปิง โอ้ โอเค ปลาเสือกโดนเกาะสวยก็หาย เย็ด เรียบร้อยผมก็โดนหลบเหมือนกัน
Through two wedges of cheese.
โอเค คือไปข้างบนดีกว่า โอเค ข้างล่างบ่อยไปครับข้างล่างบ่อยเลยเดี๋ยวโซนข้างบนดีกว่า โอเคครับ อ้าวอย่างนี้สวยจีครับสวยครับ ไม่บ้าน โอเค ปิดประตูไป แล้วก็ผูกเก้าอี้ วางกับดักไปครับ อ้าวทำไมขึ้นไม่ได้ฮัลโหลทำไมขึ้นไม่ได้
They've pushed through three wedges. A mouse has been rescued.
ปิดก็ได้
The mice have picked up some cheese.
โอ้กดเกาะค้างพอดี ผมต้องการลิลลี่มากเพราะว่า เขาเป็นตัวละครผู้หญิงเนาะ โอเค ก่อนที่จะไล่คนอื่นต้องไล่ตัวนี้ก่อนในโดดันเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่รู้ว่ามาหน้าตาเรือเลย เค กับความปิงนี่แหละ <laughs>
The mice have picked up some cheese.
โอ้ย ช่วงนี้มันปิงมากเลยอ่ะปิงมากๆเลยอ่ะ มันก็เกี่ยวกับอะไรนะ เรื่องอัปเดตเซิร์ฟเวอร์อันนี้ก็จริงนะแต่ว่าเกมมันก็เกี่ยวอยู่นะจริง เดี๋ยว ความร้อน
A mouse has been rescued.
อุณหภูมิความร้อนอยู่เนี่ย ไอ้พูดอะไรของผมเนี่ย ผมกดเกาะอีก โอ้ โอ้เมื่อกี้ทำไมไม่โดนโอ้ โอ้มองไม่เห็น โอเค เอาน้ำยาก่อนก็ได้ ไม่แคร์ โอ้น้ำยาลดหนด้วย สวยงามสวยงาม ถอนซ่อม ตอนนี้ต้องโซนแล้วครับตอนนี้ต้องโซน
They've pushed through 4 wedges of cheese.
อ้าว ปังใหม่ก็ได้ บอกเลยห้องนี้มีกับดักอยู่ค่อนข้างจะเป็นใจให้เราอยู่นิดนึง สอนซ่อมสอนซ่อม
The mice have picked up some cheese.
อันนี้คือแบบ ยังไงอะ ถ้ากระปักซ่อมอะปักซ่อมที่ดันชีสเสร็จเดี๋ยว <laughs> มันก็ไม่เป็นไรนะ โอเคเนาะ เล่นแบบไล่ล่าไม่ได้ต้องเล่นแบบโซนนี่แหละ
The mice have picked up some cheese.
ลาล่าก็โซนได้ ไม่ต้องแมวขาวก็โซนได้แล้ว โอเคมีเหยื่อติดกับด้วย บิกาดู โอ้ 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 โอ
The mice have picked up some cheese.
้ โอ้ โอ้ ระเบิดระเบิดฆ่าตัวเอง <laughs> คืออะไร อันนี้หนูผมว่าหนูน่าหล่นแล้วล่ะ <laughs> อ้าว ทำไมบีไม่โดนอ้าวอ้าว อ้าว ทำไมไม่โดนเลย <laughs> โอ้ไม่โดน
A mouse has been rescued.
เจ เอาลิลลี่ก่อนเอาลิลลี่ก่อนเอาลิลลี่ก่อน โอ้ไม่ได้ โอ้โห
The mice have picked up some cheese.
โด่งทำด้วยอะไรทำด้วยอะไร เนี่ยจริง
The mice have picked up some cheese.
ปาลูกกอกับบี้แหละสวยสวย ตีเรียบร้อยไม่หลบไม่หลบ มัวแต่ดันแต่ไม่หลบเหรอฮะ งั้นก็บินไปเลย งั้นก็บินไปเลย
A mouse has been eliminated.
ถ้าตอนตีมาแล้วก็เรียบร้อย เรียบร้อยเอาลิลลี่ก่อน โอเค <coughs> โอ้ย เดี๋ยวห้องครัวดีฝ่า บาเสือก โรโยเทนเจอร์สิ ไม่ทันนะไม่ทันนะไกลเกินไกลเกินเรียบร้อย น่าจะจบ ได้แหละ <laughs> โอเค เอาติกโอ้โหติดอีก โอ้โหโยนเกมเลยผม <laughs>
A mouse has been rescued.
ผมไม่โดน วิ่งก็สวยครับ เรียบร้อย น่าจบได้ละ ลาก่อน
A mouse has been eliminated.
เรียบร้อย โอเคงั้นขอปิดคลิปที่ท่านนี้ผม เดี๋ยวผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะเล่นไปเรื่อยๆจนถึงเดมอนเนาะ บ๊ายบายครับ